สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์เรื่อง Tomorrow ที่กำลังจะฉายในช่วงปลายเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ Tomorrow เป็นซีรีส์แนวโรแมนติกแฟนตาซี ที่เล่าเรื่องราวของชเวจุนอุง รับบทโดย Rowoon ชายหนุ่มผู้สิ้นหวังและไร้กำลังใจ เพราะเขาว่างงานมาสามปี ด้วยเหตุผลนี้ทำให้เขาตัดสินใจปลิดชีพตัวเองด้วยการกระโดดสะพาน แต่เมื่อไปถึงสะพาน เขากลับพบว่ามีอีกคนที่กำลังจะกระโดดสะพานเหมือนกัน เขาจึงอยากช่วยเพื่อนร่วมชะตากรรมจากการกระโดดสะพาน แต่ในระหว่างที่ช่วยเหลือทำให้ทั้งสองคนบังเอิญพลัดตกสะพาน ทำให้ชเวจุนอุงตกอยู่ในอาการโคม่า โดยวิญญาณของเขาได้ออกจากร่าง เนื่องจากเกิดข้อผิดพลาดที่เกิดจากยมทูต ตอนนี้ร่างกายของเขาได้กลายเป็นร่างไร้วิญญาณ ต่อมากูรยอน รับบทโดย Kim Hee Seon หัวหน้าบริษัทยมทูตที่โด่งดังที่สุดในยมโลก ก็ได้เข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้ เพราะความผิดพลาดที่ทำให้วิญญาณหายไป ก็เกิดจากบริษัทยมทูตนั่นเอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป วิญญาณของชเวจุนอุงจะกลับเข้าร่างได้หรือไม่ โปรดติดตามซีรีส์เรื่อง Tomorrow ด้วยนะคะ และท้ายที่สุด อยากจะฝากช่องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ